แม่เกดไม่เคยเข้าบ่อนเลยแต่มันเป็นหนี้มาจนแบบมันไม่หมดอ่ะทุกวันนี้โดนโพสต์โดนว่าโดนทุกอย่างมาสามปีแต่ในเมื่อวันนี้ลูกเปิดแล้วก็ก็เปิดค่ะ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ในเมื่อเปิดมาแล้วก็ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในเมื่อลูกโพสต์ขนาดนี้ก็ อดทนเก็บทุกครั้งทุกครั้งที่พูด ความรู้สึก ที่ทุกคนพูดว่าแม่เกดเข้าบ่อนเอาตรงไหนมาพูดแม่เกดไม่เคยเข้าบ่อนเลย แม่เกดไม่เคยเข้าบ่อนเลย มีคนมาพูดมาเม้นแม่อดทนมาตั้งแต่ปีหกหก ที่ทุกคนบอกว่าแม่เกดเข้าบ่อนเหรอ แม่เกดไม่เคยเข้าบ่อนเลย เอาตรงไหนมาพูดก่อนว่าเข้าบ่อน แม่เกดผิดพลาดเพราะแม่เกดเป็นหนี้ แล้วแม่เกดไปลงทุน เอาจริงๆเหอะ ลงทุนเรื่องหวยนี่แหละ สามสี่ปีที่ผ่านมาลงทุนเรื่องหวยนี่แหละ ได้ก็ซื้อด้วย ยอมรับ ยอมรับค่ะ แต่มันเป็นหนี้มาจนแบบ มันไม่หมดอ่ะเอาจริงๆมันไม่หมดค่ะ ในเมื่อทุกคนอยากรู้เดินเดือนจากลูกเหรอ ลูกเคยพูดไปแล้ว ให้บ้างไม่ให้บ้าง เมื่อก่อน สามปีที่แล้ว ยอมรับแม่เกดได้เดือนละแสนจริงๆได้เดือนละแสนจริงๆค่ะสามปีที่แล้ว หลังจากมีเรื่องกันมาไม่เคย ไม่เคย หยุดเงินเดือนไปสักพักใหญ่เลย หยุดเงินเดือนไปสักพักใหญ่เคยมั่งเดี๋ยวอยากให้กูเดินมาด่าตัวเองอ่ะไม่มีใครหรอกค่ะ ไม่มีใครที่อยากให้ทุกคนมาด่าตัวเองหรอก แม้แต่คนในไลน์นี้ทั้งหมดไม่มีใครหรอกที่ที่อยากให้เขามาด่าตัวเองอะค่ะไม่มี ทุกวันนี้โดนโพสต์โดนว่า โดนทุกอย่างมาสามปีสามปีที่โดนโพสต์โดนว่ามาตลอดแม่เกดแก้วความจริงมาพูดค่ะ พอโดนอยู่ก้อยเดียวตลอด อดทนและก็ทบทวนมาประมาณสามปี อดทนมาตลอดค่ะ แต่ในเมื่อวันนี้ลูกเปิดแล้วก็ ก็เปิดค่ะ ในเมื่อลูกเปิดก็เปิด เรื่องรถมินิก็เหมือนกัน เรื่องรถมินิก็เหมือนกันนะคะทำไมทุกคนพูดว่า แม่เกดเอาไป จำนำแม่เกดเอาไป ควักเผื่อน เพราะมันเป็นรถแม่เกดค่ะครั้งแรกเป็นรถแม่เกดค่ะ แม่เกดเป็นคนซื้อให้ลิลลี่ค่ะ นะคะ แม่เกดเป็นคนซื้อให้ลูก แม่เกดเป็นคนดาวให้ลิลลี่ค่ะ แม่พ่นค่ะ ลิลลี่พ่นสลับกับแม่ค่ะ แม่อยากซื้อของขวัญให้ลูก แม่ไปดาวมาค่ะ คนทำเรื่องรถเรื่องนั่นเรื่องนี้ทุกอย่างไม่ได้เป็นเหมือนที่ทุกคนเห็นทุกคนพูดเนี่ย คนคนมาเล่นว่าแม่เกดเป็นหนี้แม่เกดเป็นหนี้แม่เกดเป็นหนี้ ทุกคนไม่ได้มาอยู่จุดนี้ ส่วนเป็นหนี้ก็เป็นหนี้ค่ะ ไอ้ส่วนที่ว่าทำก็คือทำ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ